สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับคุณครูโบอีกแล้วนะคะ คุณครูโบสาสิธรมีทิพย์ค่ะ ค่ะวันนี้นะคะ คุณครูโบก็จะมาสอนภาษาอังกฤษให้กับเด็กๆนะคะ ภาษาอังกฤษวันละนิดนะคะ วันนี้คุณครูโบก็จะสอนเกี่ยวกับตัวอักษรภาษาอังกฤษนะคะ A ถึง Z ค่ะ โดยมีทั้งพิมพ์ใหญ่และพิมพ์เล็กนะคะ ค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนกันนะคะ คุณครูโบก็มีคลิปวิดีโอเป็นตัวหนังสือภาษาอังกฤษ A ถึง Z มาให้เด็กๆได้ดูด้วยนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยนะคะเด็กๆ
A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Good job. Faster? Okay. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Great! A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, and Z. Now I know my A B Cs. Next time, won't you sing with me?
ค่ะ หลังจากที่ได้ดูคลิปไปแล้วนะคะ เด็กๆค่ะ เป็นเพลง A ถึง Z ทั้งพิมพ์เล็กและพิมพ์ใหญ่เลยนะคะ มีเด็กๆคนไหนจำตัวอักษรภาษาอังกฤษ A ถึง Z ได้บ้างคะ ค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูโบก็จะมาพาเด็กๆทบทวนตัวภาษาอังกฤษนะคะ ทั้งพิมพ์เล็กและพิมพ์ใหญ่นะคะ เด็กๆค่ะ แต่ว่าวันนี้คุณครูโบขอยกมาแค่ครึ่งเดียวก่อนนะคะ ค่ะ ถ้าใครพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มเรียนกันเลยนะคะ เด็กๆค่ะ มาดูที่ตัวแรกนะคะ ก็คือตัว A นั่นเองค่ะ เด็กๆค่ะ เด็กๆดูที่รูปภาพนะคะ แล้วเราจะมาดูที่ตัวอักษรกันนะคะ เด็กๆ ตัวแรกนะคะ ก็จะเป็นตัว A A พิมพ์ใหญ่ค่ะ ต่อมานะคะ ก็จะเป็นตัว A พิมพ์เล็กค่ะ คุณครูโบยกมาให้ดูนะคะ เพื่อเป็นการเปรียบเทียบนะคะว่า A พิมพ์ใหญ่กับ A พิมพ์เล็กแตกต่างกันอย่างไรนะคะ ตัวต่อมาค่ะ ก็คือตัว B นั่นเองค่ะเด็กๆ เรามาดูที่ตัว B พิมพ์ใหญ่กันเลยนะคะ ค่ะ และอีกตัวนะคะ เด็กๆค่ะ ก็จะเป็นตัว B พิมพ์เล็กค่ะ รูปภาพต่อไปนะคะ เป็นตัว C ค่ะ เรามาดูตัว C พิมพ์ใหญ่กันเลยนะคะ และเรามาดูตัว C พิมพ์เล็กกันนะคะ เด็กๆ ตัว C พิมพ์ใหญ่และพิมพ์เล็กจะเขียนเหมือนกันเลยนะคะ เด็กๆค่ะ ค่ะ ตัวต่อมานะคะก็คือตัว D นั่นเองค่ะ ค่ะ ตัวแรกนะคะเป็นตัว D พิมพ์ใหญ่นะคะ ต่อมาค่ะเป็นตัว D พิมพ์เล็กนั่นเองค่ะ จะเขียนคล้ายๆกับตัว B เลยนะคะ แต่ว่าจะหันท้องไปคนละด้านกันนะคะ เด็กๆ ตัวต่อมานะคะก็คือตัว E นั่นเองค่ะ เรามาดู E พิมพ์ใหญ่กันเลยนะคะ ต่อไปก็จะเป็น E พิมพ์เล็กนะคะ เด็กๆ ตัว E เสร็จแล้วไปดูรูปภาพต่อไปกันเลยค่ะเด็กๆ ตัว F นั่นเองค่ะ เรามาดูตัว F พิมพ์ใหญ่กันก่อนนะคะเด็กๆ และตัว F พิมพ์เล็กค่ะ ค่ะ รูปภาพต่อไปนะคะก็จะเป็นตัว G ค่ะ เรามาดูรูปภาพกันนะคะเด็กๆ ตัว G ค่ะ G พิมพ์ใหญ่นะคะ ต่อไปนะคะเด็กๆก็จะเป็นตัว G พิมพ์เล็กค่ะ ค่ะ รูปภาพต่อไปนะคะ ตัว H ค่ะ เรามาดูตัว H พิมพ์ใหญ่กันนะคะเด็กๆ และต่อไปนะคะตัว H พิมพ์เล็กค่ะ ค่ะ ตัวต่อไปนะคะ ตัว I ค่ะ เรามาดูตัว I พิมพ์ใหญ่กันเลยนะคะ ตัว I พิมพ์ใหญ่นะคะ ก็จะมีขีดบนและขีดล่างนะคะเด็กๆค่ะ ส่วน I พิมพ์เล็กนะคะ ก็จะมีจุดข้างบนค่ะ ต่อมาค่ะเด็กๆค่ะก็คือตัว J ค่ะ เรามาดูตัว J พิมพ์ใหญ่กันเลยนะคะ ต่อไปเป็นตัว J พิมพ์เล็กนะคะเด็กๆ ตัว J ทั้งพิมพ์ใหญ่และพิมพ์เล็กจะเขียนคล้ายๆกันนะคะ จะแตกต่างกันที่หัวนั่นเองค่ะเด็กๆ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูโบก็ขอจบการเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวไว้คลิปหน้าคุณครูโบจะมาต่อตัว A ถึง Z พิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กให้เด็กๆได้ดูกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ ขอบคุณเด็กๆที่ตั้งใจฟังนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูโบไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ